สวัสดีครับ วันนี้ขอเสนอนิทานเรื่องสิงโตกับกระต่ายป่า เป็นนิทานที่ให้ข้อคิด สาระดีๆ รวมถึงคติสอนใจสำหรับเพื่อนๆน้องๆทั้งหลายเป็นอย่างดี ในป่าใหญ่แห่งหนึ่งที่กว้างใหญ่ไพศาล มีสิงโตกับกระต่ายป่าจอมขี้ขลาดเขาทั้งสองเป็นเพื่อนกัน อยู่มาวันหนึ่งเขาทั้งสองได้คุยกันสักพักหนึ่งกระต่ายป่าได้เอ่ยถามเจ้าสิงโตว่า ข้าขอถามเจ้าสักหน่อย ข้าได้ยินมาว่าสัตว์ตัวอื่นพูดกันว่า ราชสีห์ผู้สูงศักดิ์อย่างเจ้าทำไมจึงกลัวเสียงไก่ขัน พอไก่ขันทีไร เจ้าราชสีห์มักจะตกใจแทบวิ่งหนีไม่ทัน สิงโตตอบกลับไปว่าใช่แล้ว สิ่งที่เจ้าได้ยินมาเป็นความจริง สัตว์ใหญ่ๆก็อาจจะมีจุดอ่อนเล็กน้อย เล็กน้อยของตัวเอง เช่นกัน ดูอย่างข้าสิตัวใหญ่ยังตกใจกลัวเพียงแค่เสียงคำรามของลูกหมูป่าเลยนะ เมื่อสิงโตพูดจบ กระต่ายป่าจึงกล่าวตอบขึ้นว่าฮ่า ฮ่า ฮ่า ข้าเข้าใจแล้วละว่าทำไมพวกสัตว์อื่นๆ ถึงกลัวเสียงเห่าของสุนัขล่าเนื้อมากมายเช่นนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนขี้ขลาดมักพยายามหาเหตุผลให้ตนเองดูกล้าหาญอยู่เสมอ